เขานอนสบายกินอิ่มอ้วนนะคุณตานะ
อ้วน นี่ ยังไม่ได้ให้หัวอาหารเขา
อ๋อ
ไม่ไม่เคยให้แต่ให้หญ้าให้เขาเป็นเวลาหน่อย
ครับผม อืมห้ามกินทั้งวัน
บางบางที คนที่ให้กินทั้งวัน ท้องมันจะ ไอไอมันมันกินเข้าไปแล้วมันจะถ่ายทิ้ง
อ่า
มันมันไม่ได้
สำรอกออกมาใช่ไหมอ๋อ
เออ มันไม่ได้พักผ่อนด้วย
ครับผม
แต่สังเกตดู พอตาสังเกตดูแล้ว มันก็ มันก็ใช่จริงๆแหละ
ครับผม
แต่พวกนี้เขาพักผ่อน สบาย
อืม
คอกมันกว้างมัน
อ๋อผมว่าจริงนะ
เขา เขาก็สบาย
อันนี้คือคอกไม่เละไม่แฉะเลยนะวัวไม่ได้เสียภาษี
ปกปก เออ
รถ
ถ้าถ้าเกิดรถเขาชนเราก็ผิดอยู่ดี
เพราะว่า
ของเราไม่ได้เสียภาษีเหมือนเขา
อ๋อไอ้ถนนนี่ก็คือไว้สำหรับรถ
รถ
สัญจรนะ
สัญจร
ไม่ใช่ที่วัวสัญจรนะ
ไม่ใช่ แต่แต่ก่อนแต่สมัยก่อนนี่ตั้งแต่ตายังเป็นหนุ่มอยู่ก็
อ่า
เขาบอกมีเวลาวัว
อ่า
อย่างสี่โมงหรือห้าโมงอย่างนี้
ครับผม
ตอนนั้นรถต้องระวังเหมือนกัน
อ่าอ่า
ตอนนั้นเขามีคุ้มครองแต่ทุกวันนี้เขาไม่เอาแล้วเขาไม่ให้แล้วร้องดี
ค่ะ อ๋อ ครับผม แสดงว่าเลี้ยงวัวต้องมี ความรู้เหมือนกันนะคุณตานะ
มี
อืม
อย่างเราจะเอาออกถ้าก
คุณตาครับเคยมีโอกาสเลี้ยงวัวเยอะเนาะ
ครับ
แล้วก็มาเลี้ยงตัวน้อยๆนี่คุณตาว่าคนเราเนี่ยเลี้ยงวัวสักกี่ตัวถึงจะพอดี
ก็เอาแค่กำลังเราแหละ
อ๋อ
อย่างตาก็ไม่ค่อยมีกำลังก็อย่างว่า
ครับ
ก็ต้องจำหน่ายไปบ้าง ให้มันเหลือน้อยที่สุด
อืม
เท่าที่เราเลี้ยงได้
ครับผม
ไม่ไม่ต้องลำบากเกินไปเหรอ
อ่าอ่า
แต่เวลาเราฉุกเฉินมาเราก็แก้ไขมันได้
ครับผม
บางบางทีเราไม่ต้องไปหยิบยืมเขาสี่ห้าพันอย่างนี้เราก็ปล่อยปล่อยวัวไปตัวหนึ่งไป
อ่า ครับผม
คุยกับ
ในบ้านนะ
แฟนเออคุยกับแม่บ้านก็อย่างนั้นว่าถ้าเราฉุกเฉินจริงๆเราก็ปล่อยไปได้
อ่า ครับผม
ตอนนั้นผมเข้าโรงพยาบาลบ่อย
อ่า
เลยบอกให้แม่บ้านปล่อยออกให้หมดเลย
โอ้แสดงว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
เยอะ ถึงสิบสี่ตัว
ครับผม
แต่ตัวเล็กไม่นับได้ที่นับสิบสองนั่น
อ๋อ
ตัวเล็กๆไอ้เพิ่งเพิ่งออกใหม่ๆอ่ะละ
เขาไม่นับให้เหรอ
ไม่นับ
ของแถม
ท่าน ถ้าถ้านับนี่เป็นสิบสี่
อ๋อได้เงินเท่าไหร่
ประมาณ แปดเก้าหมื่นมั้ง
อ๋อครับผม
แต่
โอ้
แต่แต่มัน แต่ข้อนี้มันอ้วนเหมือนตัวนี้แหละ
อ๋อ
ลองเถอะครับ
คุณตาว่ายังไงนะเมื่อกี้นะ
เปิด ไฟไล่แมลงลองเปิดแล้วเข้าไปนั่งดู
เป็นยังไงคุณตา
<laughs> ยุงกัดดีเหมือนกัน
<laughs> คอกแทบแตกเลยใช่ไหมอ๋อ
นั่งนั่งได้พักเดียวแค่นั้นแหละ โดดเย้งเลยแหละ
อ๋อรู้เรื่องเลยนะ
นี่นี่นี่ถ้าถ้าวัวมัน ถ้าไม่มีแมงรบกวนใช่ไหม
ครับ
มันมันก็จะไม่ดิ้นไม่อะไร
อืม แสดงว่ากลางคืนนอนได้สบายเลยนะ
มันนอนได้สบาย
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเขานอนสบายกินอิ่มอ้วนนะคุณตานะ
อ้วน นี่ ยังไม่ได้ให้หัวอาหารเขา
อ๋อ
ไม่ไม่เคยให้แต่ให้หญ้าให้เขาเป็นเวลาหน่อย
ครับผม อืม ห้ามกินทั้งวัน
บางบางที คนที่ให้กินทั้งวัน ท้องมันจะ ไอไอมันมันกินเข้าไปแล้วมันจะถ่ายทิ้ง
อ่า
มันมันไม่ได้
สำรอกออกมาใช่ไหมอ๋อ
เออ มันไม่ได้พักผ่อนด้วย
ครับผม
แต่สังเกตดู พอตาสังเกตดูแล้ว มันก็ มันก็ใช่จริงๆแหละ
ครับผม
แต่พวกนี้เขาพักผ่อน สบาย คอกมันกว้างมัน
อืม อ๋อ ผมว่าจริงนะ
เขา เขาก็สบาย
อันนี้คือคอกไม่เละไม่แฉะเลยนะ
ปกปก ปกติได้ห้าได้หกตัว
อ่า ครับครับผม ตาครับ ถ้าคอกวัวเละๆแฉะๆนี่ส่งผลเสียแน่นอนเลยใช่ไหม
เท้า เรื่องเท้าเท้าเปื่อย
อืม
เท้าเปื่อยแน่นอน
ครับผม
เพราะว่า ไอ้ยังยังพื้นมันแฉะใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
เราไม่มีทุนที่จะเทพื้น
อ่า
เราก็เลี้ยงธรรมชาติ
ครับผม
อย่างนี้ เราก็ต้องพยายามอย่าให้มันแฉะ
อ่า
ให้ให้เขามีที่นอน
อ่า
มันมีที่โล่งให้เขา ไอ้ที่มันแห้ง
ครับผม
นี่ยังยังที่แห้งใต้หลอดไฟเขาจะไปนอนตรงนั้น
อ๋อ
มันที่แห้ง
ครับผม
เขาจะไปนอน ถ้าถ้ามันเปียก ดูมันจะมันมันจะไป นอนทับกับไอ้ มูลของมันเอง มันจะติดตามตัว
ใช่ครับคุณตา
มันดูแล้วมันไม่สะอาด
ผมว่ามันน่าจะคันเหมือนกันนะ นอนทับขี้ตัวเองนะ
เออ
อืมแต่สีผิววัวของคุณตานี่ เหมือนกับอาบน้ำทุกวันเลยนะ
<laughs>
สะอาดนะคุณตานะ เงามันวาวเลยนะคุณตา อืม
นี่แม่กับลูก กับ ที่ตัวนี้เขาเขาให้เท่าไหร่เขาให้หมื่นหนึ่งวะ
อืม
ตัวตัวพี่พี่ตัวนี้
ครับผม
วูตัวนี้อ้วน แต่มันเป็นสีขาว
อ๋อ คุณตาได้เอาออกผูกข้างนอกบ้างไหม
ก็ปล่อยให้เขาออกมาแค่นี้ แต่ให้เขาเดินอยู่งี้แหละ ไม่ได้เอาออกเอาออกไม่ได้
ทำไมครับ
มันกลัวมันออกถนนกลัวกลัวรถเขา
อ๋อ ครับผม
มันอันตรายกับ กับวัวกับรถด้วยแหละ
ครับผม
เพราะว่าของเราไม่ได้เสียภาษีของเขาเสียภาษี
<laughs> อันนี้คำพูดนี้ดีนะ
<laughs>
ทำไมถึงคุณตาถึงว่าอย่างนั้น
ก็อย่างนั้นดิก็ถนนเป็นของเขา วัวเราไม่ได้ไม่ได้เสียภาษีเด้
วัวไม่ได้เสียภาษี
เออ
รถ
ถ้าถ้าเกิดรถเขาชนเราก็ผิดอยู่ดี
เพราะว่า
ของเราไม่ได้เสียภาษีเหมือนเขา
อ๋อ ไอ้ถนนนี่ก็คือไว้สำหรับรถ
รถ
สัญจรนะ
สัญจร
ไม่ใช่ที่วัวสัญจรนะ
ไม่ใช่ แต่แต่ก่อนแต่สมัยก่อนนี่ตั้งแต่ตายังเป็นหนุ่มอยู่ก็
อ่า
เขาบอกมีเวลาวัว
อ่า
อย่างสี่โมงหรือห้าโมงอย่างนี้
ครับผม
ตอนนั้นรถต้องระวังเหมือนกัน
อ่า อ่า
ตอนนั้นเขามีคุ้มครองแต่ทุกวันนี้เขาไม่เอาแล้วเขาไม่ให้แล้วร้องให้ดี
ค่ะ อ๋อ ครับผม แสดงว่าเลี้ยงวัวต้องมีความรู้เหมือนกันนะคุณตานะ
มี
อืม
อย่างเราจะเอาออกถ้าก่อนก่อนเด็ก
ไปโรงเรียน
เออก่อนก่อนเด็กจะไปโรงเรียนเพราะว่าเขาขี่รถเครื่องใช่ไหม
อ่า
เราต้องชิงไปก่อนเขา
อ๋อ
<laughs> เราเราไปก่อนเขาเจ็ดโมงเจ็ดเจ็ดโมงเราออกไปพอไปถึงทุ่งนาเราไล่แวะมันลงอย่าให้มันเดินตามถนน
ครับ อ๋อ ครับผม ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมานะเรียบร้อยนะ
เออ เสีย
อ๋อ
เสีย เสียมากด้วย
ครับผม อืม
เสียทั้งรถเสียทั้ง
ทั้งวัวทั้งคนนะ
วัว ทั้งคนด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดเขาบาดเจ็บยิ่งหนักใหญ่อีก
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนาะ
โอ้ย
อันตรายจริงๆ อืม
แต่แต่ไอแม่ลูกนี่ผิวมันสวย
เป็นเพราะอะไรคุณตาเป็นเพราะอะไรผิวสวยจริงเลย
ฮะ ไม่รู้
ผมไม่งงมากเลยนะเนี่ย ทั้งที่ไม่ได้กินหัวอาหารอะไรนะอืม
แต่ ไม่
ผิวมันวาวเลยนะ
ผิวไอ้ขนขนเป็นอย่างนี้เอง
อืม คุณตาเคยมีโอกาสไปดูตลาดนัดวัวควายไหม
ไป
เป็นยังไงบ้าง
เคยอยากไปดู ก็เลยไปดูที่อุทุมพร
เป็นยังไงครับ
เขาว่า พอไปดูแล้ว เอ๊ะ มัน มันก็ผิดผิดจากที่เรา
ได้ยิน
ที่ที่เขาซื้อของเราไปล่ะ
ทำไม
เขาซื้อของเราถูกแต่พอไปถามเขาว่าจะซื้อนี่ มันแพงเกิน
อ๋อ เอาสมมติตัวนี้ถ้าเขามาซื้อเท่าไหร่นะที่คุณตาบอกนะไอ้ตัวอ้วนเนี่ย
ประมาณแปดหรือเก้านี่แหละ
ถ้าไปตลาดล่ะ
เออ ถ้าไปตลาดนี่เขาว่าหมื่นห้าหมื่นสี่เลยแหละ
โอ้โห กำไรห้าพันเลยนะ
ถ้ามันอ้วนขนาดนี้เด้
อ่า อ่า
แต่ของผม ไอ้ของตานี่มันกินอะไรมันกินได้หมด
อืม อืม
แต่ผมไม่เคยให้หัวอาหารให้อะไร
ครับผม
โอ้ยไม่มีทุนขนาดนั้นหรอกว่า
<chuckles>
หัวอาหารก็สี่ห้าร้อยแล้ว
ครับผม
ซื้อหมูมาเลี้ยงไม่ดีพ่อ
ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ คุณตานี่ทีเด็ดจริงๆเลยนะ
แต่ แต่ใจแต่ก่อนแต่ก่อน มานอนอยู่นี่เนาะ
อ่า
นอนอยู่ข้างนอก แต่ก่อนยัง
บนแคร่ตรงนั้นนะ
ยังยังไม่ทำห้องน้ำ
อ่า
เลี้ยงหมูตรงนั้น สองตัว
อ๋อ ครับ
เอามามันใหญ่เกินไม่ไม่มีใครเอาเอาไปส่งเขาก็ไม่เอา เขาว่าให้มาเอาเขาไม่เอา
อืม
มันใหญ่เกินเหรอ
อืม เมื่อกี้คุณตา
เปลือก ถ้าถ้าใครรู้จัก แต่แต่คนลาวนี่เขาเรียกไม้เสือก
ไม้เสือก
อืม แต่ภาษาไทยนี่ เขาเรียกไม้สิริ
ไม้สิริ
สิริเออที่ที่เขาเอามาทำเป็นเสาบ้านเสาโชว์
อ่า
เราถากเอาเปลือกมัน เอามาแช่น้ำให้วัวหรือให้อะไรกินนี่
อ่า ป้องกัน
ป้องกันโรคเท้าเปื่อยปากเปื่อย
ไม้สิรินะ
ครับ
อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหม
ครับ
อ๋อเคยทำไหมคุณตา
ทำ
อืม
แต่ถ้าถ้าถึงมันแฉะ ถ้าคอกมันแฉะปุ๊บเราก็เอามาแช่ นิดหนึ่งเอาเอาแค่ประมาณสามนิ้ว หรือประมาณคืบหนึ่งนี่
อืม
สามนิ้ว เอามาแช่น้ำ
เอาเปลือกมันนะ
ครับ
ไม่ต้องเอาทั้งแก่นนะ
แต่คนก็กินได้
ไม้สิริเนี่ยนะ
ครับ เปลือกมัน
อ๋อ
เราเอามาอม ไอไอพวกที่เป็นลำมะนาดหรือเป็นอะไรที่เขาว่าเหงือกบวมเนี่ย
อ่า อ่า
เอามาอมได้
โอ้โห ไม่ธรรมดาคุณตานะ
อมเอาเอามาอมมันจะฝาด มันจะออกฝาดนิดนึง
ครับผม
ฝาด
อ
ฝาดมากเหมือนกันแหละแต่เราแช่น้ำแช่เย็นนี้
ื ม
ตอนเช้ามันจะเปลี่ยนสีเลย
ไม้สิริเนี่ยนะอ๋อ
ครับ เปลือกมัน
ครับผม
มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกแดงๆเลย
อ๋อ เป็นยาเลยนะ <laughs> ผมว่ารอบหน้าผมต้องมาหาคุณตาใหม่แล้วนะนี่นะ
ครับครับครับ
ครับผม
ครับ